ได้ค่ะ
Surprise!
ค่ะ
Big flowers for you.
ว้าว อุ้ยน่ารัก
Little cake, big flower.
ขอบคุณค่ะ
All right.
ขอบคุณค่ะ
You're welcome. You want to take it?
อาจจะต้องฝากไว้ก่อนค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไอไฟ อันนี้ ได้ไหมคะ
อ่านด้านหลังถือได้ใช่ไหม
คือ ได้ไหมคะ
ปกติ
ปกติไม่ได้ถือแต่ว่าต้องถือ
โทรศัพท์ไม่ได้ถือใช่ ไม่เดี๋ยวพี่ถือให้
โอเค
<laughs>
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้เราก็มากับงานเปิดตัวนะคะ
อืม
Razer AI นะคะ เก๋ก็เป็นพรีเซนเตอร์
อ่า
รู้สึกดีใจมากๆค่ะ
เป็นไงบ้างความพิเศษ ความตื่นเต้นก่อนความตื่นเต้นที่ได้แบบเป็นพรีเซนเตอร์แบบ
ก็คือบอกเลยว่า พี่ๆที่เขาเป็นไอดอลเขาเป็นพรีเซนเตอร์
เออ
พี่ชมพู่ พี่ใบเฟิร์น แล้วแบบว่าอยู่ดีๆ เราก็ได้ กลายมาสั่งเสียง AI
เออ
กับ โคมไฟเลเซอร์ เราก็รู้สึกว่า
เออ
เฮ้ย เราไม่ต้องเดินไปเปิดปิดไฟแล้วเหรอเนี่ย เราก็รู้สึกดี เราก็รู้สึกสบายมากค่ะ
เออเห็นว่าหลายเสียงเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะลองยกตัวอย่างได้ไหมพี่เก๋ไก่
เปิด อันยองเลเซอร์ เปิดไฟ แล้วไฟก็จะเปิดปึ้ง
เออ
แล้วจะบอกเปลี่ยนเป็นแสงเหลือง
อืม
มันก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มๆเหลืองๆค่ะ
อืม
หรือจะเป็นแบบปาร์ตี้ มันก็จะเป็นไฟที่ให้เราปาร์ตี้ได้ในบ้าน
อ่า
แล้วก็มีลำโพงด้วย
เออ
คือเราคุยกับโคมไฟอะค่ะ คือใครเหงาๆนะคะ ก็ซื้อโคมไฟไปนั่งคุยด้วยได้นะคะ
อืม
<laughs> ก็จะมีเสียงเป็นเสียงเก๋ที่เป็นแบบว่า เกาหลีเกาหลีหน่อย
อ่า
สวัสดีค่ะ ไปนอนแล้วนะง่วงจังเลย
แสดงว่าใครที่ซื้อไว้ที่บ้านเหมือนมีพี่เก๋ไก่อยู่ที่บ้านด้วย
ใช่ค่ะ เป็นเสียงเราที่คุยกับคุณเลย
<laughs>
เสียงเก๋ไก๋เอง
เออ อืม
เสียงเก๋เสียง เป็นสไตล์เก๋ๆก็มี
อืม
ใช่ค่ะ สามารถสั่งเสียงได้
อืมอย่างมันมีความพิเศษยังไงบ้าง
ค่ะ ก็สั่งผ่านเสียงได้หรือสั่งผ่านแอปก็ได้หรือจะเป็นรีโมทก็ได้ค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกไม่เบื่อไม่เหงา เอางี้ดีกว่าเหมือนเวลา
อืม
บางทีเราจินตนาการว่าเราแบบเอ้ยเราเดินลุกไปปิดไฟแล้วอะแต่บางทีเราลืมตาขึ้นมาอ้าวยังไม่ได้ปิดไฟนี่นะแล้วจะนอนได้ยังไงเราก็คุยกับโคมไฟได้บอกว่าให้ปิดไฟให้หน่อย
อ่า เออ
ปิดไฟ ตึมก็ดับเลย
เออ
ค่ะ
หลังจากที่แบบได้ทดลองใช้รู้สึกว่ามันสะดวกสบายตอบโจทย์การใช้ชีวิตของเก๋ไก๋ยังไงบ้าง
ค่ะก็หลังจากที่ได้ลองใช้นะคะสะดวกสบายมากค่ะเพราะว่า เกิดมาตามหาไฟที่สามารถเปิดปิดเองด้วยเสียง
อ่า
ได้ค่ะคือตอนเด็กๆไม่เคยมีไม่เคยใช้ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราก็มีเป็นเลเซอร์โคมไฟเลเซอร์
อืม
AI สั่งผ่านได้ด้วยเสียงแล้วนะคะ
อยากให้ฝากหน่อยค่ะ
ค่ะ สบายมากปิดไฟปิดเลยเปิดไฟก็เปิดเลย
เออ
ค่ะ
ฝากหน่อยจ้ะ
เออ
ค่ะ
อ่ะวันนี้เรียกว่า
ฝากด้วยนะคะเลเซอร์ค่ะก็เป็นผลิตภัณฑ์ของเลเซอร์ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟเลเซอร์หรือว่าจะเป็นเลเซอร์
อ่ะฝาก
เลเซอร์ตัวที่เป็น Consumer
อืม
Service นะคะก็เป็นตัวที่ตัดไฟภายใน 0.04 วิก็คือ
อืม
ปลอดภัยมากๆตัวนี้ค่ะ
เอาเวลาไฟฟ้าลัดวงจรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไฟฟ้าลัดวงจรก็สามารถตัดไฟได้เลยค่ะ
อืม
โดยที่เราไม่ต้องแบบเฮ้ยไปกังวลเลยว่าไฟจะช็อตไฟจะดูดรั่วในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
อืม ถ้าอยากสั่งซื้อสั่งได้ช่องทางไหนบ้าง
สามารถสั่งได้ช่องทางที่ ไปเดินโฮมโปรก็ได้หรือว่าสั่งทางออนไลน์ก็ได้ใน
อ่า
TikTok ก็มีค่ะนี่ไทยวัสดุก็มีเช่นกัน
เออโอเคอ่ะเอาขอถามเรื่องตะกี้โอ้โหหอบช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ความหวานแบบ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มขึ้นตลอดเมื่อวานก็มาหาวันนี้ก็มาหา
ค่ะก็ไปไหนไปด้วยกัน
เออ
ก็เรา มี อาร์บี เขามาด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าโอ้โหมีดอกไม้มาด้วยเหรอเนี่ยไม่รู้เลย
ฮะ เออปกติเราเติมความหวานให้กันบ่อยไหม
ก็คิดว่าเรื่อยๆเลยนะคะเหมือนตั้งแต่คริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่
เออ
แล้วก็เฮ้ยพูดเยอะแล้วมันจะเลี่ยนไหมอ่ะ
เออเออเออนี่แหละเราแฟนๆจะอิจฉาไหมดีกว่า
แต่ไม่ค่อยได้บอกใคร
อ่า
หรือบอกไปเยอะแล้วเหมือนกัน
<laughs>
จริงๆก็ไม่ค่อยได้บอกว่าเราแบบมีความหวานมีอะไรเพราะว่า
เออ
เรารู้สึกว่าเป็น moment น่ารักน่ารักเราก็แบบรู้อยู่คนเดียวก็ไม่เป็นไร
อืม
แต่ว่าบางทีก็เอามาบอกกับ คนดูได้
อ่า
มี moment มีถ่ายลงก็จะมีให้ทุกคนได้เห็นในช่องทาง TikTok หรือว่า IG ก็ติดตามได้
เออเออเออ เออ คอมเมนต์แฟนๆจะบอกว่าอุ๊ยพี่เก๋ไก๋ดูเป็นตัวเองมากเลยอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเนาะ เห็นไหม
เห็นอยู่ก็
<laughs> มีความรู้สึกยังไง
ดีแล้วที่ได้เป็นตัวเอง
<laughs>
<laughs> ก็รู้สึกว่า เป็นช่วงที่เรา กำลังแบบฝึกหลายๆอย่างแล้วก็เป็นช่วงที่เราแบบต้องการใครสักคนที่เหมือนเป็นเพื่อนแล้วก็คุยกับเราเล่นกับเราไม่เหงา
อืม อ่า
เหมือนคุยกับโคมไฟ ไม่เหงาเลย
<laughs> เอ
อ๋อแล้วก็คือมีคุณหมายถึงคุณอาบีนะคะก็คือเขาก็อยู่คุยกับโคมไฟกับเราไปด้วยเอาเข้าขายของอีกแล้ว
อ่าฮะ เออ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 เขาก็ช่วยเปิดปิดด้วยไหมโคมไฟ
เขาก็안녕เลเซอร์ปิดไฟ อย่างเงี้ยค่ะ
เอออย่างเวลาอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบมี moment มีความน่ารักยังไงบ้าง
อ๋อก็แบบว่า มี moment น่ารักอะไรยังไงบ้าง จำไม่ค่อยได้เลยอะเอาไว้เดี๋ยวอัปโหลดให้ลง
เออมันเยอะใช่ไหม
<laughs> มันมีเยอะจนแบบว่าจำเป็นเรื่อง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 ไม่ได้มีแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไปเที่ยวรถบ้าน
เออ
หรือว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรต่างๆ
อืม
คือแบบว่า มันผ่านช่วงตรงที่ว่าเราคุยกันคนละที่เราทำงานอยู่ที่นี่ที่ไทยใช่ไหมคะแล้วเขาก็อยู่ที่อัลเบเนียอยู่ที่เยอรมัน
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าเวลามันก็ต่างกัน แต่ว่าพอเราได้ มาอยู่เขามาบิน
อ่า
มาอยู่ที่นี่แล้ว ก็ทำให้เรารู้สึกว่าความหวานมันก็ไม่ได้แบบ มาตูมตามตูมตามเรื่อยๆ แต่ว่ามันง่ายๆอ่ะเหมือนรู้สึกว่าชีวิตเนี้ย
เออ
ตอนเนี้ยมันง่ายเหมือนกับการสั่งเปิดไฟผ่านด้วยเสียง
<laughs> เราสามารถแทรกแซง <laughs> แบรนด์ของเราได้ทุกเมื่อ
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่าเราดีใจมากที่เราได้เป็นพรีเซนเตอร์
เออ เปลี่ยนซีเตอร์เออเออทำถึง
<laughs> ค่ะ
ระยะทางมันเป็นอุปสรรคไหมเก๋ไก่
ระยะทางเป็นอุปสรรคไหมก็คือ ถ้าเราทำงานขยันทำงานแล้วเรามีตังค์ซื้อตั๋วไประยะทางก็ไม่ใช่
อืม
อุปสรรคก็คือ
อุปสรรคอะไร
ก็แค่11-12 ชั่วโมงอะเนาะในการบิน
เออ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  เขาก็บินมาหาเราบ่อย
เขาก็บินมาหา ครั้งนี้
เออ
ก่อนหน้านี้เราแบบว่าตัดสินใจอันนี้เราตัดสินใจแบบว่าทำงานมาตลอดแล้วเราก็อยากไปเที่ยว
อ่า
ยุโรปหรือว่าไปเที่ยวต่างประเทศ
อ่า
แล้วกลายเป็นว่าอัลเบเนียเขาเป็นประเทศที่ เปิดโดยที่ไม่ใช้วีซ่า
อืม
เป็นประเทศแรกในยุโรปเลยที่เขาเปิดเพื่อนหนูก็แบบว่าเฮ้ยเก๋คุยกับอาบีอยู่นี่อัลเบเนียนี่ไม่มีเขาก็ส่งมาไงแล้วหนูก็เออคิดคิดดูก่อนเพราะตอนนั้นก็ยังทำงานอยู่
เออ
เสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นว่าเฮ้ยเราตัดสินใจทำงานเสร็จปุ๊บเราก็เลย พี่ฝ้ายผู้จัดการพี่คะซื้อตั๋วบินไปเที่ยวอัลเบเนียดีกว่า
เออ
ก็บินไปเที่ยวหนึ่งครั้งแล้วก็ครั้งที่สองก็ไปเที่ยวที่อัลเบเนียที่แถวๆนั้นแล้วก็ครั้งที่สามก็ไปหาแม่
อืม
แล้วเขาก็บินไปที่เยอรมันอุ้ยดูชีวิตดูโกอินเตอร์จังเลย
เออดูบินเยอะเนาะ <laughs> เอออย่างเขามาไทยรอบนี้
เกิดเป็นนก
เรามีแผนจะทำอะไรร่วมกัน
ค่ะ ก็ตอนนี้อะค่ะ ก็มีถ่ายคอนเทนต์อะไรเล่นๆอะไร
อืม
เพราะว่าเขาก็ มาอยู่ที่นี่พี่สาวหรือว่าครอบครัวเขาก็เหมือน จะย้ายมาอยู่ที่นี่พี่สาวอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ยังอยู่ที่นี่ อ่าฮะ อืม
เขาก็เลยเหมือนมีเพื่อน
เออเออเออ
มีแผนเหรอคะ มีแผนขออุบไว้ก่อน
<laughs> เออ
คือ
เป็นอะไรนะที่เรา บอกไม่ได้
ไม่ใช่บอกไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวบอกไปแล้วแล้วมันยังไม่สำเร็จเราก็รู้สึกว่าเหมือนบอกความฝัน
เออ
เหมือนบอกความในใจ
เป็นสิ่งที่จะทำร่วมกันใช่ไหมหรือไง
จริง ๆ มีบ้างค่ะ
อืม คอนเทนต์ล่ะคอนเทนต์ที่จะทำร่วมกัน
คอนเทนต์ก็มีเต้นด้วยกันใน TikTok
<laughs> เท่านั้นเลย เออ
อาบีก็ถ่ายเลเซอร์ด้วยกันนะคะเขาก็สั่งผ่านด้วยเสียงเหมือนกัน
<laughs> เอาเหรอ เออ
ก็คือให้เขาลองพูดภาษาไทย
อืม
ค่ะเปิดไฟปิดไฟ
อืมอย่างเขามาแบบออกกล้องอะไรอย่างเงี้ยเขามีเขินมีอะไรบ้างไหมเวลาเราถ่ายคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขามีเขินบ้างไหมจริง ๆ เขาเป็น แต่เขาอยู่ตรงนี้
<laughs>
<laughs>
เป็นสาย support นะเพราะว่าเป็นสาย
เขาเป็นสาย support น่ารักมาก
เออ
คือเขาอะก่อนหน้านี้เขาไม่เล่นโซเชียลเลย
อืม
เขาไม่เคยลง You never post picture on your social media, right? Can I talk about you?
<laughs>
Yes, ไม่ขอที่หลังพูดไปแล้ว
เออ
<laughs> ก็คือเขาเป็นคนไม่ค่อยเล่นโซเชียล แต่ว่าพอเราบอกว่า เอ้ยถ้าเราอะเป็นสาย influ แล้วก็เป็นนักแสดงนะ เราอาจจะต้องมีมางาน
อืม
แล้วก็ออกมาทำงาน แล้วก็ทำคอนเทนต์อะไรที่ให้กับคนดูที่อยู่ทางบ้านที่เขาเป็นแฟนคลับเราได้ดู
อืม
แล้วแฟนคลับก็น่ารักมากเขาเชียร์
อืม กลายเป็นว่าทุกวันนี้คือถ้าถ่ายคลิปจะต้องมีอาบีด้วย
มีค่ะ มันไม่มีไม่ได้
แฟนๆเรียกร้อง
<laughs> ก็เออใช่ค่ะเราเรียกร้อง <laughs> จริง
<laughs> อ๋อไม่ใช่แฟนๆเราเอง
ๆ แล้ว ก็แฟนเรียกร้อง
เออเขาสามารถเขาตอนนี้เขาเป็นยูทูบเบอร์แบบเต็มตัวหรือยัง
ค่ะ เป็นยูทูบเบอร์ Are you be YouTuber with me? Can you be เป็นยูทูบเบอร์ไปด้วยกันได้ไหม
เออ เขาเซียนแล้วเนาะ
เขาก็แบบเขาอยู่หน้ากล้องเขาไม่เขิน
เออ
เขาเหมือนจะเขินเขาไม่
แต่ถ้าออกงานอย่างนี้
เขินไหม You shy like
ไม่เขิน
ไม่เขิน
<laughs>
เข้าไหม
เออ
Can you
เออ
come? You wanna ทุกคนอยากเจออาบีอีกรอบไหมคะ
เออยากเขายากเอามา
เออ อาบี
ช่วยแปลด้วยนะ
โอ้เราจะฝึกภาษาอังกฤษไปด้วยกันค่ะ
เออ ความเก่งภาษามันเพิ่มมากขึ้นไหมพี่เก๋
มันเพิ่มมากขึ้นมาก ๆ เพราะว่าเราได้คุยในเรื่องที่เราอยากคุย
อืม
แล้วเราก็ได้ฟังเสียงเขาเอ๊ะไม่ใช่ ก็ใช่ <laughs> ก็เราได้คุยภาษาแล้วเราก็อยากรู้อะไรเกี่ยวกับเขาเราก็จะได้ฝึกและเราได้จำได้โดยที่เราไม่รู้สึกถูกบังคับ
เออ อืม
เพราะว่าตอนเด็กเวลา I talk about when I learn English, it's hard, it's hard.
Yes. Yeah. She learned English in one year.
โอ้
หนึ่งปีที่
Very fast.
ตอนแรกก็ใช้ Google Translate แต่ว่าก็มีเขาแบบ
เรียกว่าเขาเป็นคุณครูได้ไหม
คอย คุณครูคะ
แบบอาบี teacher อะไรอย่างเงี้ย
อาบี
Yes, <laughs>
teacher อา
I'm teaching in English. She's teaching me Thai.
เออเออ
เออเดี๋ยวสอน
เออภาษาไทยเขาก็เก่งแล้ว
ใช่ Can you say เปิดไฟคะ
เปิดไฟ No. อันยองเลเซอร์
เออ
เปิดไฟ
เออ
ปิดไฟ
เออเออ
เออ
ปาร์ตี้
เออ
เออเขาได้บอกไหมว่าทำไมแบบเขาถึงประทับใจในตัวเราอะไรอย่างเงี้ย
เอา Have you ever told me that what is surprise or what thing you like this girl?
Wait, what?
พูดเลยนะว่า อะไรทำให้ชอบผู้หญิงคนนี้
Have I ever told you what I like? What was the question?
ก็คืออยากรู้ว่า I wanna know คือ why you come here, why you come here?
Oh, right. Yes, I always tell Keikai that I love this country.
อื ม
I love the people, so friendly, the weather, the food, everything is great. The life here is just sabai sabai.
เออ
<laughs>
ขออนุญาตเป็นล่ามนะคะ
จะเขินไหมถ้าเราไปเอง
ก็คือเขาบอกว่าเขามาที่ไทยเพราะว่าเขาชอบประเทศไทย แล้วก็ชอบอาหารชอบที่ประเทศนี้แล้วคนก็น่ารักค่ะ
อืม อืม
ก็คือผู้คนคนไทย เวลาไปที่ไหนก็คือเขาจะมีคนทักทายเขาด้วย แล้วก็เป็นคน nice คนไทยจริง
อืม
ๆ เป็นคนที่ใจดี
อ่า
ตุ่ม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 
มีที่ไหนที่เราอยากจะพาเขาไปที่เขายังไม่ได้ไปไหมพี่เก๋ไก่
อ่ามีที่ไหนที่คุณยังไม่เคยได้ไปไหมคะ There is any place that you never been there, like เชียงใหม่
Yeah, there's a lot
ไม่
เชียงใหม่
of places I've not been in Thailand.
ยังไม่ไปหรอยังไม่ได้ไปหรอโอ้เร็วๆนี้เนาะเดี๋ยวพาไปแน่นอน
ยังไม่ไปเชียงใหม่ หลังจากนี้ หลังจากงานนี้เลย
But we want to go to Chiang Mai, right? Soon.
We want to go, yes, soon.
เออจะไปทำอะไรดีถ้าไปเชียงใหม่
Yeah.
What we gonna do there ถ้าไป if we go there?
Good question. Good question.
I think it's
There's the water park, yeah? You told me there's a big water park?
a water park
Yeah.
Jungle coaster อะไรสักอย่าง
อืมอืมอืม
ก็จะมีแบบว่าเครื่องเล่นที่แบบไปเก็บสตรอเบอรี่ไหมคะ
อ่า
like pick some strawberry
Oh yeah, sure, sure. Like try the food, explore the city.
หวาน มากอย่างเงี้ย
หลังจากทริปภูเก็ตหลายๆคนก็ชื่นชอบการพากันไปเที่ยวของทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
77จังหวัดจะมาไหม
77 ก็คือททท
เออ <laughs> เออไปเที่ยวทั่วไทยอะไรอย่างเงี้ยแบบพาเขาไปเปิด โลกอะไร
You wanna surround, you know how many country, how many province in Thailand have?
Oh <laughs> no, I don't.
Seven lucky
Oh, lucky number seven?
seven, yeah,
Yeah
77
77?
77 จังหวัด
We have a lot to explore.
โอ้ มีหลายที่ที่น่าไปสำรวจนะคะ
เออ ก็แสดงว่ารอบหน้าเจอแน่
เจอแน่
<laughs> โอเค
เจอเลย
อ่ะอันสุดท้ายพี่เก๋ไก่ฝากผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไรยังไงบ้าง
last one นะคะ ก็อันล่าสุดเลยนะคะ ก็ได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางเลเซอร์นะคะโคมไฟ
อืม
AI นะคะ นี่เลยค่ะ ก็มีผลงานสามารถติดตามได้ค่ะ จะเป็นของเก๋ไก๋หรือ RB ก็ได้นะคะ
เออ
ว่าจะเป็น Instagram TikTok หรือว่า YouTube หรือจะเป็นละครที่เรื่องก็รักมันปักใจที่เล่นกับทางช่องสาม
อืม
เล่นกับคุณกองทัพพีคนะคะ
เออ
ก็ฝากไว้รอติดตามด้วยนะคะ
ผลงานเพลงล่ะจะมีคู่กันไหมนะ
ผ ลงานเพลง
<laughs>
They asking we will have a song together เลย
A song. She just told me yesterday. We have to practice singing together.
เออ
โอ้โห
So we make a song.
เพิ่งคุยกันเมื่อวานว่าเราควรจะฝึกร้องเพลงด้วยกัน
<laughs>
เผื่อแบบว่า เผื่อมีงานคู่
เอออีเวนต์หน้าไง
เอาละ
ขึ้นงานคู่
ช่วยกัน
We sing in the car, but
ดูน่ารักมากเลย
น่ารักมากเลยบอกให้ทำอะไรก็ทำบอกให้
เออ เออ
หาร้องเพลงก็ทำด้วย
เออโอเคฮะแล้วร้อยจ้าพี่เก๋จ๋าย
ขอบคุณค่ะ
thank you, thank you.
อินเสิร์ตก่อนนะ